สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หมูก็ครบ 14 สัปดาห์แล้วนะครับ ตอนนี้นี่ 14 สัปดาห์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณสัก 70-75 โลนะครับ ประมาณนี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้าเนาะ ก็ให้กินอาหารอยู่นะครับ ผมจะให้กินสายหน่อยเพราะว่า วันหนึ่งเนี่ยผมให้กินอยู่ 2 มื้อนะครับ มื้อเช้ากับมื้อเย็นนะครับ มื้อเช้าก็ให้อาหารเม็ดเหมือนเดิมนะครับ ส่วนมื้อเย็นก็ให้กินเศษอาหารนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าผมก็จะให้อยู่ประมาณ เวลาประมาณสัก9 โมง 10 โมงประมาณนี้นะครับ ให้ก็2 มื้อนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศจะร้อนนะครับ อากาศก็เมื่อวานนี้ 42 องศานะครับ วันนี้ก็น่าจะ ไม่หนีกันมากเนาะ 42 องศา ก็ต้องเปิดน้ำให้เขาเล่นนะครับ ก็หมูที่จำหน่ายได้ที่ผมเคยจำหน่ายไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณช่วง 20 สัปดาห์นะครับ ประมาณนี้ ว่า ก็อาจจะเลทออกไปหน่อยนะเพราะ ว่าเราไม่ได้ให้กิน หัวอาหารล้วนนะครับ ก็อาจจะมีเลทอาจจะ 20 สัปดาห์กว่าอะไรเงี้ยครับ ผมก็พยายามจะเลี้ยงให้ได้ประมาณสัก ไม่เกิน 20 สัปดาห์ครับ แต่หมูชุดนี้นี่ก็ถือว่าโตเร็วใช้ได้ครับ สองตัวนี้กัดกัน ขาเจ็บตอนนี้เดินได้แล้ว ต้องทำคอกแยกไว้ต่างหาก นะครับ ครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ